พอแต่งงานไปก็อยู่ใครอยู่มันก็ไม่กลับมา เยี่ยมเยียนกัน สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสวัสดีค่ะ กล้องสั่นหน่อย เวลาสวัสดีก็ ยกมือไม่ได้สองมือค่ะเพราะว่ามือหนึ่งมันต้องถือกล้องเนาะ มือหนึ่งถือกล้องยกมือมือเดียว ไหว้มือเดียว <laughs> เดี๋ยว เอฟ ซี ก็ว่าอีก ไหว้ทำไมไหว้มือเดียว พอเขาทักมาแม่เพ็ญก็เลย ไม่อยากจะไหว้มือเดียวอีกค่ะ เพราะว่ามือหนึ่งมันจะต้องถือกล้องอะค่ะ แล้วตอนนี้แม่เพ็ญก็กำลังจะไปหาคุณตาค่ะ คุณตาที่แม่เพ็ญไปทำความสะอาดให้บ่อยๆเมื่อก่อนนี้เดี๋ยวนี้ไม่ทำแล้วค่ะ แต่ว่าแกก็จะ เรียกใช้เป็นบางครั้งบางคราว ตอนนี้แกแก่มากแล้วอายุมากแล้วก็ออกมาข้างนอกไม่ได้แล้วค่ะ แม่เพ็ญก็ถามแกเหมือนกันว่าถ้าเธอจะออกมาข้างนอก ก็เรียกฉันได้นะ เดี๋ยวจะพาเดิน จะมาเดินเป็นเพื่อนนะคะเพราะว่ากันล้มกันเป็นลม แกออกมาข้างนอกไม่ได้ แต่ถ้าอันไหนแต่ถ้าวันไหนอาการดีหน่อยบรรยากาศดีๆ แกก็มาที่ ร้านขายของนะคะข้างล่างมันจะอยู่ข้างล่างหน้าบ้านแก เพียงแต่ข้ามถนนมาก็ได้เลยแต่ว่าทุกวันนี้แก คือแกเดินไม่ได้ค่ะแกเดินไม่ไหว เวลาแกมาแกก็จะ เอ่อเอารถเข็นแกมาด้วยแต่ทุกวันนี้ข้ามถนนก็ข้ามไม่ได้มันไม่ไหว อุ้ยหนวกหูจังเลยค่ะเขาทำงาน แม่เพ็ญก็บอกค่ะบอกว่าวันไหนอยู่บ้านแม่เพ็ญก็จะพาออกมาเดินหากว่า แกอยากจะมาเดินแม่เพ็ญก็จะมาเดินเพราะว่าคนแก่ที่นอร์เวย์นี้แก่ตัวไปลูกหลานหายหมดนะคะ พอแต่งงานไปก็อยู่ใครอยู่มันก็ไม่กลับมา เยี่ยมเยียนกันก็ปล่อยให้ตายายอยู่ด้วยกัน ส่วนมาก ผู้ชายจะไปก่อนผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงจะไปก่อนส่วนมากก็จะมีแต่แม่ม่ายทั้งเมือง หรือว่า <laughs> ทั้งตึกเลยค่ะ มีผู้ชายค้างอยู่คนสองคนนอกนั้นแม่ม่ายหมดเลยคนที่เนี่ยค่ะผู้ชายจะไปก่อนผู้หญิงเยอะ เยอะเลย เดี๋ยวแม่เพ็ญจะเล่าต่อค่ะเพราะว่าตอนนี้กำลังจะเข้าห้างจะไปซื้อของให้คุณตา คุณตาแกก็อาการไม่ดีมากแล้วแล้วพูดก็ไม่ชัดค่ะแกก็แก่ตัวไปทุกวันทุกวันนะคะ จะไปซื้อของให้แกขากลับก็จะมาซื้อของให้ตัวเอง <laughs> เดี๋ยวคุยกันค่ะ เอาอาหารที่ซื้อไปส่งคุณตาแล้วค่ะเพิ่งจะลงมาแกเดินแทบไม่ไหวเลยค่ะ วันไหนอากาศดีแม่เพ็ญก็พาคุณตาออกมาเดินแกเดินช้ามากเลย แล้วนี่วันนี้แกก็โทร ให้แม่เพ็ญช่วย ไปซื้อข้าวซื้อของให้หน่อยก็จะมีผลไม้มีอาหาร นิดหน่อยค่ะของที่ขาดเหลือ แม่เพ็ญก็คอยบริการแกแม่เพ็ญบอกแล้วบอกว่า ถ้าขาดเหลืออะไรก็โทรนะเพราะว่าแม่เพ็ญก็อยู่ตรงนี้เองอยู่ไม่ไกลค่ะ เดินมา <laughs> ทีนี้ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าร้อนแม่เพ็ญก็เลยอยากจะ เดินต่อ เดี๋ยวคุยกันค่ะเดี๋ยวแม่เพ็ญจะเข้าไปในร้านเมื่อกี้เนี่ยไปดูอะไรนิดหน่อยค่ะ